สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 นะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หวยลาวพัฒนา จับคู่เด่น 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัว บนล่างเพื่อหาเลขตัวเด่นชุดฟันธง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 2 กันยายน 2564 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัว ออก 1734 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบน 734 2 ตัวบน 34 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 17 ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 2 กันยายน 2564 ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 กันยายนครับ จากเลขสูตรที่ผมได้นำเลขท้าย 4 ตัวของหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดนะครับ ซึ่งออก 1734 มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณครับ หลักพันครับ ในตำแหน่งหลักพันผมนำเลข 1 ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพัน ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 2378 ครับ 2378 หลักร้อยครับ จากการนำเลข 7 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 1469 ครับ 1469 หลัก 10 ครับ จากการนำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 นะครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 1469 ครับ 1469 และหลักหน่วยครับ จากการนำเลข 4 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 3580 ครับ 3580 นี่คือเลขสูตรนะครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 กันยายนนะครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวล่างครับ ผมนำหลัก 10 4 ตัวครับ 1 469 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 3580 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 1 3 1 5 1 8 1 0 ครับ 4 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 4 3 4 5 4 8 4 0 ครับ 6 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 6 3 6 5 6 8 6 0 ครับ 9 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้ 9 3 9 5 9 8 9 0 ครับ ทั้งหมด 16 ชุดนะครับในชุดเลขท้าย 2 ตัวบนชุดตรงๆนะครับมาลุ้นกันใน 16 ชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับส่วนในชุดสรุปเด่นครับจาก 16 ชุด นะครับหลัก 10 4 ตัว 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 ผมเน้นไปที่เลข 4 ครับดึงเลข 4 นะครับดึงเลข 9 ครับดึง 4 9 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 3580 ครับ 3580 ผมเน้นไปที่เลข 5 ครับเน้นที่เลข 0 ครับ ดึง 5 กับ 0 วางหลักหน่วยครับ ผมจะนำ หลัก 10 เด่น 2 ตัวครับ 4 กับ 9 ครับจับคู่หลักหน่วยเด่น 2 ตัว 5 กับ 0 ครับจะได้ชุดสรุปเด่น 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับจากทั้งหมด 16 ชุดครับจะในชุดเด่นอยู่ที่ 4 ชุดครับ ใน 4 ชุดเด่นมี 4 5 4 0 9 5 9 0 ครับ 4 5 4 0 9 5 และ 90 4 ชุดเด่นนะครับส่วนในชุด 3 ตัวบนครับมาดูด้านหลักพันครับ หลักร้อยครับหลักร้อยครับ3ตัวบนครับหลักร้อยครับหลักร้อย 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 เน้นไปที่เลข 4 ครับ เน้นไปที่เลข 9 ครับดึงเลข 4 กับเลข 9 วางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 4 5 4 0 9 5 9 0 จะได้ชุด 3 ตัวบน หวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด 3 ตัวบนครับ ในชุด 3 ตัวบน 4 นะครับหลักร้อยดึง 4 กับ 9 ครับ ดึง 4 นะครับ 4 วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับย้าย 4 4 5 4 4 0 4 9 5 4 9 0 ครับ 9 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดนะครับจะได้ 9 4 5 9 4 0 9 9 5 9 9 0 ครับ ทั้งหมดในชุดนี้ครับชุด 3 ตัวบนมีด้วยกัน 8 ชุดนะครับเป็น 8 ชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดนะครับส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับในชุด 2 ตัวล่างมาดูตำแหน่งหลัก พันนะครับหลักพัน4ตัวครับ3 2 3 7 8ครับ2 3 7 8นะครับผมเน้นไปที่เลข 3 ครับ ดึงเลข 3 ดึงเลข 8 วางหลักพันครับดึง 3 กับ 8 วางหลักพันนะครับนำมาจากผู้หลักร้อยเด่น 2 ตัว 4 กับ 9 ครับจะได้ชุด 2 ตัว ล่างนะครับ2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด2ตัวล่างครับในชุด2ตัวล่างนะครับก็จะมี3 4 3 9 8 4 8 9ครับ3 4 3 9 8 4และ8 9ครับนี่คือชุดเลขท้าย2ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่6กันยายน2564ครับ ในชุด3ตัวบนครับในชุด3ตัวบนชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นผมเน้นไปที่นะครับผมเน้นไปที่995ครับ995ครับชุดเด่นครับชุดรองไปที่นะครับชุดรอง ในชุดรองครับไปที่990ครับชุดรอง990ครับชุดเด่นและชุดรองครับที่ผมสรุปความน่าจะเป็นครับ จากทั้งหมด8ชุดก็จะเหลืออยู่ที่2ชุดครับ ก็มี995 990ครับ ส่วน ชุด2ตัวบนครับ ไปที่95ครับ2ตัวบน95ลองที่90ครับลองที่90นะครับนี่คือชุด3ตัวบนชุด2ตัวบนเด่นและรองนะครับส่วนในชุด2ตัวล่างครับในชุด2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับจากทั้งหมด4ชุดครับ3 4 3 9 8 4 8 9ครับก็จะได้ชุดเด่นอยู่ที่นะครับจะได้ชุดเด่น อยู่ที่นะครับเน้นไปที่89ครับไปที่89ชุดรองที่84ครับรอง84นะครับนี่คือชุดเด่นและชุดรองนะครับเลขท้าย3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่6กันยายน2564ครับ มาสรุปชุด4ตัวนะครับในชุด4ตัวหวยลาวพัฒนานะครับจากเลขสูตรที่ได้คำนวณนะครับผมจับชุด4ตัวไว้อยู่ที่4ชุดครับใน4ชุดก็จะมี8495ครับ8495ชุดที่1ครับชุดที่2 8490ครับ8490คือชุดที่2ครับชุดที่3ครับในชุดที่3 8995ครับ8995นะครับส่วนชุดที่4ครับในชุดที่4ก็8990ครับ8990นะครับนี่คือชุด4ตัว หวยลาวพัฒนาครับมาลุ้นครับใน4ชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับส่วนในชุดฟันธงครับในชุดฟันธง ในชุด4ตัวบนชุดฟันธงผมเน้นไปที่8995ครับไปที่8995ชุดรองครับไปที่8990ครับ8990ครับนี่คือชุด4ตัวครับ8995และ8990ครับ ส่วนในชุด3ตัวบนครับในชุด3ตัวบน ชุดเด่นไปที่995ครับชุดรองไปที่990ครับเด่น995รอง990ครับนี่คือชุด3ตัวบนครับส่วนในชุด2ตัวบนครับในชุด2ตัวบนชุดเด่นเน้นไปที่95ครับเน้น95รองไปที่90ครับเน้น95รอง90ครับนี่คือชุดเด่น3ชุดเด่น4ตัว3ตัว2ตัวบนนะครับและชุดเด่น ชุดรองครับ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวล่างครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับในชุดฟันธงครับส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับในชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับชุดเด่นเน้นไปที่ 89 ครับจุดรองที่ 84 ครับก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือสูตรนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับผลการออกสลากในงวดวันที่ 6 กันยายนจะเดินหรือไม่ครับนี่คือสูตรนะครับชุดฟันธงครับส่วนในชุดเด่นนะครับสรุปชุดเด่น 2 ตัวบนล่างครับในชุดเด่น 2 ตัวบนล่างก็จะมีเลขที่สรุปไว้ 4 5 4 0 9 5 9 0 ครับ 3 4 3 9 8 4 8 9 ครับ นี่คือทั้งหมด 8 ชุดนะครับใน 8 ชุดนี้นะครับ มาได้ทั้งเลขท้าย 2 ตัวบนเลขท้าย 2 ตัวล่างครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณตามสถิติเท่านั้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่ 6 กันยายน 2564 ครับ ขอบคุณสมาชิก สูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมในหาข้อมูลแนวทาง หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่ง ถูกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ